เขินเขินเป็นหนุ่มแล้วเขิน
อันเอกอีอลิส
สวัสดีค่ะ
อลิ ส
สวัสดีค่ะ
อลิสกินอะไรคะอลิสอร่อยไหมลู
น่องไก่ค่ะ
ก อร่อยไหมคะอลิสกินอะไรคะ
น่องไก่
อ้ำอ้ำเหรออ้ำอ้ำเหรอป๊าป๊าพากินเหรอลูกป๊าป๊าพากินเหรอฮะโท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 สวัสดี เอ๊เขาเรียกอะไรนะ ช่องฉันนะเว้ยหลั่นล้าชะนีวัยตามวิถีชะนีวัยทองนะ เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
มีซ่องเป็นของตัวเอง
ต้องเลยนะ พัฒนานะพัฒนา
โฆษณามีซ่องเป็นของตัวเอง
เอาคน ห้ามคนห้าม
It's me No ผมป่ะ
Not for you, you have enough.
อ้าวเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีจ้า Happy birthday เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใหญ่
อ้าว
เซ็กซี่มากเลย
ออกซ่องนะจ๊ะมีซ่องจ้าพยายาม
อันนี้แก้วใครคะเนี่ยไม่ใช่แก้วก้อย
คิดว่าเป็นฉันนี่แหละ คิดว่าเป็นฉันก็กินไปเถอะ
โอ้ยข่อยเก็บแต่แก้วทิมอย่างเดียวเด้อข่อย
กูบ่ถือไผดอก
แบตเตอรี่แม่ก็สิเบิดเหลือ 14% นึงลูกสาวเอ้ย ฮัลโหลขอบคุณค่ะที่มานะคะ
ตัดแค่นี้แหละ ค่ะ
ร้านล่ะ เจตนามันก็มุนมุน
ของคนก็ไม่เกิดเอาไหนแล้วน้องไก่ไหนยังไง
ว่าเป็นหยังจ้าว่าเป็นหยังเบิ่งมุนหมุนเพิ่นมุน
ลูกใครเนี่ยเดินมาแม่
หาลูกไหนลูกเธอ
อ๋อลูกคน
สามคน
ลูกคนสามคน
สามคน
เบิ่งกันเจ้ากับมาอยู่คนแล้วอยู่ไผอยู่มันคนละบัด
อันนี้หลาว่ายังก็ขอตีนไก่เนี่ยเหรอ
ร้านล่ะมีดตู้ถิ่ม
ค่ะล่ะ
ได้เนาะ
แชร์ น้องยิ้ม
ค่ะล่ะ
หมอที่ทอดอันนี้อยู่นี่เอา
ค่ะยังปะเว้ย
นั่น ค่ะล่ะโอ้ยลูกขอละอีตุน
มึงเห็นบาปลูกตาย
เจ้าถ่ายอะไรเนี่ยอายเขา
ไม่อายหรอก
ถ่ายไปเรื่อยตั้งก็ถ่ายไปเรื่อยๆแหละ
มันกินขอบคุณมันดึง มา
แล้วเราถ่ายไปเรื่อยๆแหละเป็นยูทูบเบอร์
ขอบคุณมันดึงมันมากินขอบคุณ
พยายามพยายาม
จัดไปจัดไปน้องพี่ติดตามแล้วพี่ติดตามไปแล้ว ติดตามไปแล้ว
ขอบคุณค่ะมวนกุ๊บทิพย์ยายพิมพ์ say hello เนี่ยจ้าสวัสดีไทยพี่น้องเมี่ยงอุบล เมืองดอกบัวบานบานบัวบานเมืองไหนยายพิมพ์
ว้ายคุณอาบานเมื่อบานคุณอาเบิ้งคุณอา
ฮะอุบลที่ดอกบัวบานบานบัวบานเมืองบานไหนยายพิมพ์
กินลาบได้ กินลาบ
บ่ปิดติ๊กตก
มื่อนี่
ใช่ไหมจ๊ะ
แม่ค่ะ
แม่ค่ะ
ว่าได้แต่งกับมา